ทุย <laughs> ขากทุยแล้วไอ้เหี้ยก็จะรู้อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile ครับ วันนี้ผมเจนครับมากับมินและก็ อี ที ซี วันนี้จะไปดัน rank กันใน เอ็ม พี ครับ ถ้าเล่นกากก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับกราบขออภัยในคำพูดที่ไม่สุภาพด้วย โอเคครับ ไปดูเราโดนกระทืบกัน Let's go วู้ฮู้
พี่มินยังพาผมหัดสี่นิ้วอยู่เลย
หัดสี่นิ้วใน rank เฟี้ยวจัด ว้ายระเบิด
เออ
โอ้โหเฮ้ย
เออ ทำไมผมไม่เจอเลย
นี่แน่
เออใครยิง
เอาปืนอะไรวะ
นี่แน่
เอาเราเปิด
นัวไปหมดเลย
โอ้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 
โอ้ยระเบิด แม่งก็ขยันปลาเหลือเกิน
อะไรเลเซอร์เขียวๆกูเห็นนะเว้ย
สูตรตูดมาเลยหนุ่ม
โอ้
โอ้ยเฮ้ยมีตัวหลัง
ผมจะกันให้ ดูซ้ายขวาให้ผมหน่อย
นี่แน่ วาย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 
โอ้โหไอ้เป็ด
วาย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 
นอนรออยู่พี่นอนรออยู่
เข้าหน้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตัว เนี่ย
เฮ้ย
เอาเอาไฟไหม้ตูด
come on bro แม่งอยู่ชั้นบน อุ้ยแม่งไล่ต่อย ไม่น่ามาหัดเล่นในนี้นะ
เออ
อีซีสามนิ้วเหมือนเดิมก็ได้นะอีซี
จริงๆอ่ะควรไปเล่น Free for All หรือไปไป test อะไรก่อนไม่ควรมาหัดใน rank อ่ะถ้าเพื่อนรู้เพื่อนคงเกลียดอ่ะเล่นสไนใน rank เขาด่ายันโคตรพ่อโคตรแม่เลย ต่อยกูอีกแล้ว
เอาหมาแดกอีก หมาใครแดกนี่ก็ โอ้โห แกล้งดีจังเลยขาชั่วเลย
ไอ
มาเก็บห้าไว้
ไอตัวซอมบี้อีกแล้วพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลับ เอาหลับยาวไปเลย
โอ้โหสวิตช์เบสไถหน้ากู
อุ้ย ความหัวร้อนนะนะพี่อะดรีนาลีน
มันสนุกกว่าแล้ว
ของพี่กำลังขึ้น อุ้ยโดนอะไรวะน่ะ
โอ้ยเปิดไฟลนด่ากู
คนเปิดดูหนังที่เหรอ หลัง ข้างหลังเยอะมากเลย ให้กี่ผู้หญิงเดี๋ยวกูจะจับทำเมียเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
โอเคครับสู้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  เฮ้ยใจเย็นเมียอยู่ข้างข้างครับเปล่า
เวน
จะจับทำมงทำเมียอะไร อ้ายกูโดนจับทำเมียแล้ว
จะโดนลูกกระหม่อมซะแล้วล่าสุด ปืนที่จะเล่นเหรอน้อง
ไอ้จัดมา
อันนี้
ไอ้จัดมาโอ้ยสวิตเบดแต้มเดียวเท่านั้นเรียบร้อยสวยครับ
เรียบร้อย ไหนด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ย เอ็น เอ
เช้าเช้าเช้า ยังไม่กวาดอย่าเอามาอีกนะ ช้าชิบหายเลย
พวกเล่น เอ็น เอ วะ
สี่ห้าสิบ
โอเคครับ
หัวแตก
โอเคครับ เรียบร้อยแจ๋ว
เย้เค เฮ้ยไอ้ลิงนั่งบนต้นไม้นี่หว่าตัวนี้
อุ้ยเฮีย
ปิ้ว โดนปาดตายซ้ำเรียบร้อย
สวัสดี Shadow Blade มึงปาดกูไว้กูจำได้
ลูกกระสุนมันหมดมันก็ทำได้แค่โล่นะเนี่ย ใช่ไหม
น่าน่าจะใช่จำไม่ได้ว่า passive มันคืออะไรผมไม่แน่ใจว่ะต้องไปอ่านใหม่ โอเค อ้าวเรื่อง
ตาแฝดไปแล้วพี่ชาย
สวยครับมินโอ้โห
บุกบ้านแล้วนี่เชีย
นี่แน่
โอ้ยโล เหนียวไอ้เด็กเป็ด ซ้ายพี่ ข้างหลังข้างหลัง
เอ๊ะ
มาดูหลังก่อนพี่ผมว่า
โอเคโอเค เอ๊ะ ยิงดีต่อครับ ยิงมีข้างมา
แล้วมีอะไรยิง มันเกิดหลังว่ะมันจะยึด โดนปราดซะแล้วเมื่อกี้ ใช่ไทยสิบเก้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้าย ไป
อุ้ย เฮ้ยแม่งอยู่ข้างบนหน้าต่าง
บนราคาพี่บนราคา
โอเค
นี่มัน
เฮ้ย
ผมเล่นอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ยู เอ็ม พี ไปดิพี่
เสียงตัวมาหลัง
โดน
ได้อยู่ได้อยู่
มันแตกแล้ว โอ้โหโดนใช่ไหม ที่ว่าระยะแค่นี้จะชนะพี่
โอ้โห
มาอย่างนี้ไม่ปาระเบิดไฟมาเลยนะ
ไม่ได้จับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนานมากแล้ว นี่เนี่ย กระสุน
ในบ้าน
ซ้ายก็มีขวาก็มากู
และจูนขมับพี่มาดิ
โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน เอ้ากูยิง อุ้ยขาดเม็ดเดียว สวยมั้ย
เสียงปึ๊บมาโดนมาจากไหน ครัวพี่ครัว ครัวเน้นเน้น
ไม่หนึ่งหนึ่งเจ็ดกระสุนมันหมดไวจังวะ
สี่สิบนัดมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อีควอไลเซอร์ วิสามห้าตีตื้น
เริ่มเสียศูนย์
หวาน
ทุกเกมเริ่มเจ๊ง
ไล่เก็บทีละตัวก่อนผมตัวนะไล่เคลียร์ออกจากบ้านก่อน
โอ้โหยิงไม่โดนเลยกูกูโลกไปหมดแล้วกูเป็นอะไร
ทีมเสีย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดกูต้องเล่นได้สิวะ โอเคอุ้ยมีตัวตุ๋ยหลัง
โอ้โดนอะไรวะ
เออเออ
โดนตัวเด่น
โอเคเก็บไปแจ๋วเลย
เกือบแล้ว
อ้าวเอ็มอีกแล้ว
เลยนะ แค่ชาร์จเบรกก็พอมั้งไม่ต้องย้ำขนาดนั้นก็ได้
เดินยัดไปเลยกูเปิดอันติได้แล้วกูเดินยัด
นั่นไง ง่ายเลย
ข้างหลังก็มา
ตามดาบอยู่ที่ยังไง
โอ้ยโดน สไตรเกอร์ว่ะ
โอ้ ยเฮีย แมนวอล ห่าไม่ได้ใส่เปอร์กันไฟไม่ได้
โค้งสุดท้ายโอ้โห
สักที
เกือบไปแล้ว อ้าวได้เอ็มอีก
เอ้ย